นะครับสามตัวนี้ติดรางวัลหนึ่งสองสามแน่นอน หมายเลขเจ็ดนะครับ ในส่วนของสะโพกหลังเนื้อแม้กระทั่งอัณฑะอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับสะโพกกว้าง เนื้อบริเวณโคนขานี่ถือว่ามากครับ แล้วก็ในส่วนของแนวสันหลังเนี่ยอาจจะพัฒนาเรื่องของกล้ามเนื้อภายหลังนิดนึงช่วงมันออกกำลัง ซึ่งจุดที่เราเห็นขาหน้าแข็งแรงมาก ทุกอย่างดีแต่ว่าอาจจะต้องออกกำลังกายเพิ่มนิดนึง นะครับเดินไม่ค่อย ถูกใจกรรมการคืออยากให้เติมนิ่มนวลตรงนี้อีกนิดนึงพัฒนาได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นควายที่มีความสวย เพิ่มเนื้อบริเวณหน้าตับหลังหน้านิดนึงท้ายดีแล้วนะครับสวยมากเลยตัวนี้ก็ถือว่าเป็นควายที่มีลักษณะเหมาะสมที่จะเป็นพ่อพันธุ์ได้ในอนาคตและวันนี้เรายังสู้สองตัวนี้ไม่ได้นะครับวันนี้กรรมการ พิจารณาให้ได้ที่สามครับ คู่นี้ใกล้เคียงนะครับหมายเลขสามและหมายเลขห้า เอ่อมายืนดูแบบนี้แล้วเนี่ย หมายเลขห้านะครับในส่วนของท้าย สะโพกหลังเนี่ยจะได้เปรียบเลขสาม ขาก็ในการยืนก็ใกล้เคียงกันนะครับความลึกของลำตัวแนวสันหลัง เมื่อเดินนะครับเวลาเดินเนี่ย สะโพกใหญ่นะครับแต่ว่าเขาเรื่องของการเปลี่ยนกระดูกอาจจะเสียเปรียบสักนิดนึงนะครับในส่วนสะโพกตัวท้ายแล้วก็ในส่วนของความลึกของลำตัวเนี่ย ความยาวของลำตัวเนี่ยหมายเลขสามค่อนข้างจะได้เปรียบนิดนึง นะครับถ้ามาดูในส่วนหน้านะครับส่วนหน้า ส่วนจุดจากที่จมูกและเลี่ยมที่เขาใกล้เคียงกันนะครับหน้าอกนะครับยกทั้งคู่เลยนะครับ นะครับหน้าอกขาการยืนที่มั่นคง ค่อนข้างจะมั่นคงเลยหมายเลขสามส่วนหมายเลขห้าก็ถือว่า ยืนได้ดีนะครับบริเวณไหล่ที่เป็นการยืนเนี่ยมองจากด้านหน้าไปนะครับ ความกลมกลืนของลำตัว แล้วก็ความลึกของลำตัวแนวสันหลังที่กว้างสมบูรณ์ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับแล้วก็กรรมการมีมติเป็นเอกฉันท์ให้หมายเลขที่ได้ที่หนึ่งวันนี้นะครับคือหมายเลขสามครับ และหมายเลขห้าที่สองครับ หมายเลขห้านะครับ หมายเลขห้าได้ที่หนึ่งครับหมายเลขสามได้ที่สอง ขออภัยครับ
อ๋อ
ผลผลมันถูกแล้วนะครับ หมายเลขห้าที่หนึ่งนะครับ
ผิดคิวผิดคิวผิดคิว
เพราะว่าควายตัวนี้ใกล้เคียงกันมากนะครับในเรื่องของส่วนของหน้าอกนะครับในช่วงของส่วนหน้าเนี่ย
อ่า อ่าเดี๋ยว
หมายเลขห้าจะได้เปรียบนะครับแต่ความลึกหมายเลขสามได้เปรียบฉะนั้นคะแนนหักลบไปแล้วมันใกล้เคียงกันห่างกันประมาณ สองสาม คะแนนเองครับหมายเลขห้าที่หนึ่งนะครับหมายเลขสามที่สอง
ครับก็ที่หนึ่งได้แก่หยกขาวจูเนียร์นะครับ
ขออภัยครับขออภัยพอดี